กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายผู้ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนล มื้อนี้พาพี่พาน้องไปเบิ่งหมอลำไทเลย หมอลำ อบต. ภูหอบันเทิงศิลป์ เป็น อบต. เดียวในจังหวัดเลยที่มีคณะหมอลำเป็นของเจ้าของนี่นะ บัดยามจัดการจัดงานใน อบต. กันนี่แล้ว จัดการเองเลย พี่น้องป้องปายบ่ต้องไปหาจ้างหมอลำทางอื่นยากนี่ ม่วนซื่นกันนะ ไทบ้านเพิ่นก็มาม่วนมาซื่นนำกันพี่น้อง จัดงานลอยกระทง งานสงกรานต์ งานปีใหม่อะไรทำไม ใช้หน่วยงานของ อบต. <laughs> เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็เป็นผู้ร้องลำ เป็นผู้หางเคียงเอง นายกก็เด้ นายกเป็นผู้ลำ นายกปุ้ง นายกมนูญ บุตรนาม <laughs> เป็นพระเอกพี่น้องเอ๋ย ค่อยเสียฟังตอนลาวลำลา
ลูกบอลส่งท้ายเด้อค่ะเด้อ กับหมอลำภูหอบันเทิงศิลป์
จบการแสดงนี้แล้วอย่าฟ้าวกลับเด้อพี่น้องเด้อ มีการแสดงอีกหนึ่งชุดนะจ๊ะ ยังเตยต่อฮอดตี 1 นะ